ถามถึง ละครเรื่องใหม่
ละครเรื่องใหม่
ค่ะค่ะ
นะครับ13นี้ก็จะเป็นการเวิร์กช็อป นะครับเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ไปเจอพี่ต่ายแล้วก็นักแสดงหลายๆคน
อืม
นะครับเรื่องนี้นักแสดงโอ้โหแนวหน้าทั้งนั้นนะครับระดับพระเอกทั้งนั้น นะครับเราก็ค่อนข้างที่จะกังวล นะครับอยู่พอสมควรเพราะว่าบทที่ได้รับมาก็รู้สึกว่ามันจะมีความแตกต่างแต่ก็มีความเป็นตัวเองอยู่เหมือนกัน นะครับและที่สำคัญก็คือเราเล่นเป็นตัวเอง
อืม
แต่สิ่งที่มันท้าทายคือสิ่งที่ต้องไปเจอบทที่เราต้องเจอแล้วก็นักแสดงที่เราต้องเจอซึ่งเขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับแต่พี่ต่ายนี่เจอกันบ่อยก็ความตื่นเต้นก็คงไม่ได้มาก นะครับแต่ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นครับทุกๆครั้งที่อยู่หน้าจอแบบนี้ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้สื่อสารกันแบบนี้แต่มันต้องสื่อสารกับกล้องพอ1 2 3 action เสร็จปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่าเอาละ เราต้องทำท่าไหนอะไรยังไงดีว่าอะไรยังไงก็ต้องถามคนมีประสบการณ์
อืม
นะครับแต่ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับดั่งธรณีทางช่องวันเร็วๆนี้
อ่า
นะครับก็เร็วๆนี้น่าจะเริ่มถ่ายทำนะครับแต่ on จริงๆนะน่าจะเป็นช่วงปีหน้า
อ่า
ใช่ครับครับ
ไอ้อย่างความยาก
ครับ
ที่ไผ่ว่ามันยากยังไงที่บอกว่ามันยากแล้วก็เหมือนกังวล
จริงๆการถ่ายละครมันคือ inner มันคือการแสดงจากตัวตนที่รู้สึกจากข้างในจริงๆนะครับแต่เรายังรู้สึกว่าเรายังเข้าไม่ถึงบทขนาดนั้นนะครับฉากบางฉากซีนบางซีนเราก็ยังต้องถามเขาอยู่ว่าพี่จริงๆแล้ว เขาต้องการความรู้สึกข้างในเป็นยังไงบ้าง นะครับบางครั้งเราตีโจทย์ประมาณนี้แต่ผู้กำกับเขาอยากได้อีกประมาณนึงเราต้องถามเขาว่าพี่ มันต้องประมาณยังไง เล่นยังไงอะไรยังไงผมต้องถามตลอดนะครับถามคนที่เขาเล่นก่อนคนที่เขาเป็นนักแสดงจริงๆซึ่ง1 2 3 action เขาสามารถทำได้เลยเราต้องถามเขาว่าเอ๊ะมันรู้สึกอย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงบ้าง นะครับเพราะความไม่ชำนาญจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ชำนาญเรื่องการเล่นละครเลย นะครับก็ต้องถามตลอดเรื่องที่ผ่านมาหลายๆเรื่องที่เล่นก็คือต้องถามตลอดเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ฝากไว้ด้วยทุกคนนะครับก็มาดูในเรื่องราวของ ละครเรื่องใหม่นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เล่นคู่กับพี่ต่ายเช่นเดียวกันนะครับดั่งธรณี
จะเป็นการกลับมาปลุกกระแสคู่จิ้นกับพี่ต่าย
คู่จิ้นอีกไหม
ให้มันแบบจิ้นให้แฟนได้ฟิน
จริงๆจริงๆคำว่าจิ้นมันเริ่มต้นจากสิ่งที่เราได้ไปทำอะไรคู่กัน
เออ
นะครับแล้วแฟนคลับแฟนเพลงบางคน เขาเชียร์เราพูดว่าคนนี้เขาน่าจะเป็นแฟนกันนะคนนี้เขาน่าจะจิ้นกันนะนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็นกระแสว่าเราจิ้นกันแต่จริงๆพี่ต่ายเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ผมนับถือมากๆนะครับต้องบอกก่อนว่าพี่ต่ายเป็นคนที่หนึ่งวางตัวดี
เออ
นะครับสองอยู่ในวงการนี้มานานมากแล้วเขาไม่มีข่าวที่มันเสียหายเลยซึ่งพี่ต่ายดูแลตัวเองดีมากนะครับทั้งเรื่องของในวงการและนอกวงการ มิฉะนั้นแล้วพี่ต่ายเป็นไอดอลของผมเองด้วยแล้วก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนที่เป็นศิลปินที่เขาบอกว่าเป็นต้นแบบของเขาซึ่งสมัยนั้นถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นผมเรียนหนังสืออยู่นะครับอยู่ม.ปลายแล้วสมัยนั้นพี่ต่ายเขาออกเพลง โทรหาเนเด้อจำเมื่อโทรน้องได้บ่ ผมว่าเพลงนี้ผมจำได้ผมเล่นบาสเกตบอล นะครับอยู่ที่สนามบาสเกตบอลกับเพื่อนอยู่พอได้ยินเสร็จปุ๊บช่วงนั้นมันจะมีเพลง ของมั่นในทองขวัญ แล้วก็เพลงของพี่ต่ายที่มาเราวิ่งจากตรงนั้นเพื่อจะไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไม เขาเสียงดีจังเลย ทำไมเขาหน้าตาดีนะเขาเสียงดีนะแล้วทำไมเขาดูเรียบร้อยจังเลยนะครับดอกหญ้าในป่าปูนอุ้ยเราชื่นชอบจังเลย นะครับไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันได้มาถ่ายละครด้วยกันได้มาเจอเขาจริงๆ ซึ่งสมัยผมเข้ามาในวงการใหม่ๆสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้านะครับ ไปเก็บมาปุ๊บแกมีของมาฝาก ซึ่งแกไม่ได้บอกว่าคนนั้นคนนี้แกเลือกไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับพี่ต่ายดูแลน้องทุกคนแล้วก็ให้คำปรึกษา
อืม
นะครับไม่ใช่เฉพาะพี่ต่ายพี่ไม้ด้วย นะครับไปเจอซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นพี่ๆที่เรานับถือว่าเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างสำหรับเรา
อืม
นะครับในการทำงาน นะครับเรื่องคู่จิ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แฟนคลับเขาพูดต่อกันแล้วก็พูดต่อกันไปอีกทีนึงนะครับแล้วเราก็ยินดีที่เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาได้เห็นนะครับบอกว่าเป็นคู่จิ้นกันเพราะว่าสไตล์มันอาจจะตรงกันเพราะว่าพี่ต่ายก็ชอบเล่นกีฬาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
พอไปเจอกันไปเล่นกีฬาด้วยกันไปถ่ายละครด้วยกันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเนี่ยคู่จิ้นมันมาจากตรงนี้มากกว่าแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เราเป็นคนที่นับถือกันนะครับซึ่งพี่ต่ายเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆอันนี้ confirm เลยนะครับอันนี้เรื่องจริงใช่
พี่ไผ่เริ่มมาสนิทกับพี่ต่ายมาตั้งแต่ตอน
จริงๆพี่ต่ายสนิทกับทุกคนนะไม่ใช่แค่ไผ่พงศธรนะครับน้องๆที่เข้ามาในวงการหรือว่าเป็นศิลปินร่วมค่ายหรือนอกค่ายก็ดีซึ่งพี่ต่ายเขาก็ได้รับการให้เกียรติก็คือเรานับถือเขา
อืม
พอไปเจอเสร็จปุ๊บเวลาคนมันคุยกัน เมื่อมีรอยยิ้มตอบรับกลับมามันก็มีความสุขใช่ไหมครับพี่ต่ายเป็นแบบนั้นเป็นพี่สาวที่ง่ายๆแล้วก็คุยแบบสบายๆเป็นยังไงครับเป็นยังไงเอ้ยมีงานบ่คุยกันแบบนี้นะครับแต่เวลาไปเจอหน้ากล้องหรือเวลาเขาไปเจอที่เราถ่ายละครคู่กันมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
อืม
นะครับพอเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นเขามีความสุขเขาก็บอกก็ถ่ายรูปคู่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น ใช่
เวลาสนิทกันมากๆแล้วพอเวลาเข้าซีนที่มันแบบว่ามีความอย่างเงี้ยค่ะมันจะรู้สึกเขินรู้สึกอะไรไหม
ใช่ นี่แหละครับประเด็น <laughs> นะครับประเด็นตรงนี้คือพอเวลาจะไปเข้าซีนนี่เป็นการจีบกันจริงๆผมว่าหลายเทปเหมือนกันนะครับเหมือนฉากอะไรที่มันต้องไปจีบกันจริงๆบอกรักกันสบตากันมันหัวเราะ
เออ อืม
เพราะว่าปกติเราก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นพี่สาวในวงการซึ่งแบบคุยกันก็คุยกันเล่นๆแต่พอจะจีบกันปุ๊บมองปุ๊บ มันไม่ต้องจีบแล้วมันคือมันไปแบบนี้คือมันเป็นการคุยกันน้องชายพี่สาวอะนะครับมันก็หัวเราะกว่าจะผ่านได้ก็หลายเทปเหมือนกัน
หรือว่าเราเขินหรือเปล่าคะ
ใช่ มันไม่ได้เขินครับแต่มัน เราไม่ได้พูดกันแบบนี้
เออ
แต่มันพูดกันแบบนึงใช่ไหมพอเวลาจะไปจีบกันจริงๆมันการจีบกันมันต้องใช้อารมณ์อย่างที่ผมบอกคือเวลาแสดงละครเนี่ย
ครับ
คำว่าแสดงก็คือมันต้องจาก inner คือต้องจีบเขาจริงๆอ่ะต้องรู้สึกจริงๆแต่มันรู้สึกว่าเขาคือพี่สาวเราอ่ะเขาคือคนที่เราคุยเล่นคุยหัวเราะอะไรแบบสนุกสนานพอจะมาจีบกันจริงมองแต่ปุ๊บเขาก็หัวเราะเราก็หัวเราะก็ต้องเริ่มใหม่
อืม ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วมันมีวิธีอะไรไหมที่ไผ่ในการเรื่องการแสดงมันจะต้องก้าวผ่าน
ต้องอดเหรอครับต้องอดทนต้องมีสติ <laughs> ต้องมีสติกับการที่เราอยู่ในสถานะอะไรณตอนนั้น
ครับ
นะครับสมมติว่าเราเล่นเป็นแฟนเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเขาเป็นแฟนเรา
เออ
เขาจะห่วงเขายังไงล่ะเราจะบอกรักเขายังไงล่ะนะครับก็ต้องพยายามนะครับตัดตรงนั้นออกไปแต่จริงๆมันก็ตัดไม่ได้หรอกยังไงมันก็ยัง
อืม
พี่ต่ายก็เป็นพี่สาวจะไปจีบกันบอกรักกันโอ้มันก็เขินๆแต่ถามว่าเขินมีครับมีเขินๆบอกใช่
อืม
ใช่ครับผม
ให้แฟนๆติดตามอีกไหม
ก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้นะครับก็อย่างที่ ทุกคนได้ติดตามละครหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่มีนักแสดงที่มีความสามารถเยอะมาก นะครับผมก็ต้องไปเรียนรู้ในกองถ่ายนะครับเร็วๆนี้ก็จะเริ่ม เวิร์กช็อปน่าจะเป็นวันที่13ที่จะถึงนี้นักแสดงทุกคนก็จะไปเจอกัน นะครับ แล้วก็จะไปรู้ว่าตัวเองเล่นเป็นตัวอะไรนะครับบทเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องราวละครทั้งหมดเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีการต่อบทกัน นะครับในวันที่13ด้วยแล้วก็จริงๆตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วครับนะครับเริ่มมีนักแสดงรุ่นใหม่ก็เข้าไปเวิร์กช็อปแล้วนะครับคนที่เคยเล่นแล้วก็จะมาเวิร์กช็อปในวันนี้แล้วก็รวมตัวกัน นะครับก็ทุกคนก็จะได้ไปเจอกันในวันนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ามีนักแสดงใครบ้างแต่ว่าเรื่องนี้เห็นบอกว่าโอ้ มีแต่ระดับพระเอกทั้งนั้น นะครับซึ่งเราก็กังวลตรงนี้แหละครับว่าไปเจอบทซึ่งเขาเก่งอยู่แล้ว เรากลัวไปทำเขาพังมากกว่า นะครับกลัวมันหลาย take จนทุกคนเหนื่อยเวลาเข้าฉากกับเราอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับก็ ฝากทุกคนไปด้วยนะครับก็เป็นน้องใหม่ในการแสดงแต่ก็พยายามเต็มที่แหละนะครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.